คาราวาชัดเลิศโดยโอ๋อถือว่าพุ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนะาะเฮ็ดอันว่าต้นบ่นมันสินสิมานี่บ่มืออื่นมันพระเนะาะพระใหญ่พี่น้องเลยเออถือว่าพุ้เพิ่นก็อันนับถืออันว่าอันนี้เนาะโอ้เพิ่นอ่านเอียงอันนี้พุทธชนพุทธชนคารวะชันเลิศเออถือว่าเป็นอันว่าน,นับถือคือกันครับอันว่าเตียงพี่น้องเลย ดีแล้วพอนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดศินน้ำเนาะเจ้า,จากส็สะได้เาห่างกายกส็สะได้แข็งแห้งเนาะโดโดย,ดยกาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบอร์สุขสุขคนเนาะเมื่อนี้กัมาพอกับบอจันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับซองของบวจันสแนวเนาะพี่น้องเนาะกัมาพอกับบวจันเมื่อนี้บวจันกําลังสี่เข่าไปบ้านสี่วิไลพี่น้องเลยเนาะก็คือสิเข้าไปาหา่พตู้แวนเพชรเนาะกับลูกเนาะพี่น้องเนาะที่พนอาศัยกับลูก2คนเนาะกั วจันทร์ที่เข้าไปเมื่อนี้เนาะกับวจันทร์ที่เข้าไปอัปเดตเฮือนของคุตูเพิ่นเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเลยหรือว่าเฮือนเพิ่นนี่เฮ็ดได้ดำเนินการไปฮอดใสแล้วตอนนี้เนาะโดยเพราะว่าวจันทร์กับบรได้มีเวลาเขามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโดยกัเมื่อนี้เนาะวจันทร์ก็ได้มีโอกาสได้มากสิพาพี่พาน้องเนาะเข้าไปอัปเดตเฮือนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับ่ว่าลายยาห้างพี่น้องปะไปเบิ่งไปส้มน้ากันเด้อยู่เฮือนของคุตูแวนเพชร อ,อยู่บ้านสีวิไลยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้อง พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดเฮือนของโอตู้เป็นที่หิ้มห้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะโอ้พี่น้องนะเนาะเฮือนเพิน่นโอ้ถือว่าไปเอ่อเกือบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่เนาะพี่น้องเกือบแล้วแล้วโอ้ว่าจานันไม่ได้มาแต่เฮื่พี่น้องเลยโอ้คัดคัดคัดงามงามนี่เจ้าโอ้โตโตโตโอ้พี่น้องเนาะถือว่าสร้างเพ,พิ่นกับวัยผสมควรพี่น้องเลย หลังบักใหญ่นี่เนาะอืมเหลือแค่อ่หลังกระซีครับผ้ากระจาดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เรียแล้วโอ้กะโอเคพี่น้องนะเนาะเฮือนเพิ่นกะเรียแล้วนี่นะเนาะเหลือแต่เหลือแต่สังกระซีครับผ้าไม่กระจาดเนาะมาใส่นี่ก็แล้วแล้วนี่เนาะโอ้ถเหลือไม่ยังไม่เบลยเพล่งพี่น้องเลยคักคัก โอ้ถือว่าสร้างเพิ่นกับไว้พอสมควรเน,นะนนะาะเนาะเจ้าโมย,ยากเพิ่นมาโดยถือว่ายัางจะบ,แบบันไดเนาะแบบันนี้เนาะขาดแต่บันไดครับผ้า,าการะจาดมางวงมานี่กับทากแนละ้วพี่น้องอยู่ได้แล้วเนาะอืินเะดินเดินโอเคอเคนาะพี่น้องเนาะอันนี้กับสิเพิ่นสิเห็ดเป็นห้องนอนพี่น้องเลยนีนะ่เนาะข้างนอกข้างในเนาะกักว้างอยู่เนาะพี่น้อง นี่คือจะเป็นบอนนอนเพิ่นข้างในพี่น้องแต่เพิ่อนเสียวพากะจาดมาขังไว้นี้โอ้พี่น้องคักๆเนาะกวงพอสมควรนี่ก็ถือว่าโกงห่างแล้วเมื่อแล้วเนาะเหลือแต่สังกะสีกับผักกระจาดมาใส่นี่ก็งามเลยพี่น้อยคักเลยอยู่ได้แล้วเนาะโอ้โดยโดย,โดย,โดยเดี๋ยวข้างในก็นได้ขึ้นเพื่อนใหม่ของพอตู้กันแล้วนี่เนาะจ้า ยังเดือแต่ขั้นบรรไดบัรนี้เนาะพี่น้องบันไดกับเพิ่นซีเฮ็ดจักเพิ่นซีเฮ็ดนี่ได้แล้วบอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดบันไดใหญ่อยู่นี้เนาะบันไดแก่ประมาณสามขั้นสี่ขั้นนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาเฮ็ดเฮือนโบเฮ็ดเป็นเฮือนที่โบสูงเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นตู้เพิ่นเพิ่นอยากได้แบบนี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นยากลงยากเพิ่นว่ามันเจ็บหลังเจ็บเอวอะไรมันเพิ่นโบเอาสูงเพิ่นเอาต่้มไปซี่เนาะ พอดีงามพี่น้องเอ้ยสามขันสี่ขันนะี่แหละบันไดโอ้ขัดขัดเนาะพี่น้องเนาะครับเจ้า,า,า,าดี่ไอ้ซางคนมาพอดีพี่น้องเลยเจ้าสวัสดีไอ้ซาง <laughs> โอ้ยวดีเนาะโอ้งามงามทักไล่เครื่องนี่เครื่องมาช้า,า <c oughs> เออฉันมันเร็วไวกว่านี้เนาะ นี่กับบุรีมาเห็ดบนมือเดียวโดยเดบุรีมาเลยมัอนี้กะแต่ว่าเห็ดเต็มวาดนี่คุณบอกโอ้บนมือก็มาเห็ดทับเยอะเลยตอนนี้ครับตัวว่าไม่เขาท่านได้มาสชว์ใช่ใช่ใเดี๋ยวแต่บันไดนี่เนาะเดี๋ยวแต่บันไดกับปันเอ็มพาร์กิจาดแล้วก็ใส่ชังกซีนี่ก็อยู่ได้ได้นี่เนาะโอ้ครับคักครับพี่น้องเลยโดยเห็ดเป็นห้องโอ้เห็ดตามแบบที่ว่าอาจารย์บอกเพคุนเลยพี่น้องเลยจ้าท่านนี่เห็ดประตูเข้าเนาะ เติบเขาหันโอ้พัเขันเขาโอ้โดยผัวเป็นเฮือนที่โพสูงบนได้พี่น้องเลยนี่เนาะจังเม็ดอันไอ้สร้างเปลี่ยนไปเทก์บึงอยู่บ่กับประมาณซีขันเนาะบนนี้เนาะแต่๋ยาตัวนี้ลงมานั่นแป๊ดนึงสวัสดีพ่อเจ้าสวัสดีพ่อตู่สวัสดีโดยโดยโดยออมาแต่สิ่ใดไปชมลูกเขาหงียนเออเทือกเขาเฮียนตอนตอนคาบแรงบ่ อือดโดโดยโอ้ยโมได้มาหาแตเฮิงลายมือหลายวันเนี่น้องก่าสิมาเมื่อนั่นมือนี่ยู่บได้มาเปนช่างคนกรจุนเฮ็รแล้วอะไรเนาะนี่อ๋อเป็นอี่ใดคักยู่บมากอยู่บทรงนี่ักอะไรเนาะโอ้ยบอปีบ่อนอยู่โอ้ยคักหลายอี่องเลยนี่เเื่นกับพอดีบ่ตามบ่สูงเนาะพอดี4ี่ขัน อยากสูงได้ว่าอยากสูงอยู่เนาะเออบ่ด้เอิาเอาดินคนเข้าวานิเนาะมันขึ้นบ่คนบ่ขุดให้ต่ําอ๋อย <Ag h. S 2> ังสิเฮ็ดให้มันต่ําลงอีกนิดนึงบ่เออโดยๆๆๆเพ่นมันเพิ่นเพิ่นขึ้นยากเนาะเจ้าเ็บหลังเ็บอวพี่น้องเอ้ยคนเฒ่าเทออสิเอาลงอีกหน่อยนึง yes, น you know. ีเนาะเจ้าๆโดยๆๆสูงโอืม กอบไให้ประมาณสามขันนะขันใดเนาะปรีงามปสามขันพีรโยกที่แาลงเพราะว่าทานมันดินนาดินต่ำแล้วมันชุ่มผังเออเอาทั้งนี้ลงเออโลยเลยเลยแต่ทเอาทั้งนี้ขึ้นมันแห้งชิสูโอ้ยแห้งชุ่มมันบทีเพียงเดียาโอ้พี่น้องเนาะไวผสมควรเพิ่นเห็ดกันเนาะแต่ว่ามันสีซาแต่ตอนถ่าไหมอย่างเนี้ยเนาะตัวชาตัวดีภาษาไม่เป็นไมมไหมเบิดเลยพี่น้องเลยนี่ สั่งจากสั่งใหม่เลยนสังจากหูงเดือยอใหม่บริมีใหม่เก่าจักเส้นได้เลยพี่น้องเลยใหม่ใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะคักคัก,กพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาเขาบ่งตอนนี้ยังบ่ค่อยฮู้เนาะเวลายังเช่าใส่สังกระสีพากจาดพูดหลยพี่น้องเลยอใกล้ได้คืนเฮือนใหม่แล้วบ้านนี้เจ้าเจ้าโอ้คักคักพี่น้องเนาะอืม เดี๋ยวว่ามาแต่ส่งลูกไปโรงเรียนที่ตุ่เจ้าอืมโดย๋ย่ว่ากินข้าวกินน้ำกันยังมือนี้่ค่อยค่อยๆว่าคอยมีอยังกินเนาะเราค่อยมีแล้วไปหาบัวได้แล้วเดี๋ยวนี้เออคือวางแผนจะกินคบกินเขียวมีคนขายอยู่วอแนวซื้อในกินในอยู่ในกินอยู่บ้านเป็นขายยังคูมือนี่ไก่พัดกระดูกหมูันถูกถัดเจ้าเือว่าอัน ชาน้อยเพิ <fundamentals dragging> ่นไปโรงเรียนเนาะมาบ่ทันพี่น้องบ่จารเอาอุปกรณ์การเรียนมาให้อยู่มื้อนี้โดยที่ใหทันเพิ่นนี่บ่เนาะใกล้สิเลิกแล้วเนาะจักโมงลอือเจ้าๆๆมื้อนี้มื้อนี้มันินดับเฮ็ดต้นอีกแล้วเออเฮ็ดได้นี่ต้นแขวนวยเบิดเออีแเจ้าว่าข้ายังอยู่บ่พออันมาให้น่ะยังอยู่บ่ยังอยู่เนาะ เดี๋ยวพูดอะไเพื่อนเพื่อนแล้วพูดอะไรดุเสี่ยวมาให้อีกเกับเสี่ยวลายยางในแนวอยู่เพื่าเพิ่นเพิ่นอยากกันให้เบิ้งเพื่อนแล้วก่อนเพื่อนว่ะเพื่อนแล้วแล้วก็เพิ่มยีซอยบนอยู่บนนอนมอนมุ่งอะไรแบบนี้จะให้ไม่เวดเพื่อนว่ะโดยเดย่อไม่มีรสชาดปูออกขึ้นเอาไฟเอาไฟโซล่าเซลมาให้น้ำก็บสีลายยางลายแนวอยู่แหละทั้งเบื้องถูกแล้วเขาเพิ่มช่วยเป็นทีเลยถูกแเพี่น้องเนาะ ทักแล้วบันี้เฮือนกับเนียนน้าเนาะบันี้เนาะเาพออยู่แล้วครับตายก็รับตาแล้วไว้ให้ลูกโดยเดี๋ยวเราอยู่กับลูกกับเต้าสะดวกสบายบันเนาะสองคนพปิลูกเปิดพอไปเปิดลูกยังใครเพลเนาะทาให้ลูกเฮียนทำเฮียนจบอะไรยังไปพอกระพุนแล้วกรอพุนแล้วยังรออะไรบอนเนาะเชื่อไหมเออแข็งแห้งอยู่พอกระโดย โอ้พี่น้องเนาะได้สร้างผู้หนึ่งบาได้มากมาหนิเนาะเจ้าเฮ็ดเจ้าคนเฮ็ดอยู่นี่สามคนสามคนบ่โอ้โดยเลยเลยโอ้ไวสมควรพี่น้องเลยสมคนรไว้ขันเขาเฮ็ดจุดจี้ว่ามันเลี้ยงเล่นเนี่ยตัวบุคอยได้เห็นนั่นเนาะถ่าไม่ถ่ายอย่างน้ำเนาะท่านเลี้ยงไว้่นนี้ยามนี่ก็ยามหนาเวียงยามหนาเขาเนี่ยหยาเกี่ยวเขาดีน้ำน้ำเนาะเจ้าอืมพี่น้องเลยแปะเลี้ยแปะเลี้ย เด้มันก็ขามเพิ่นก็ฮานอยู่นี่เนาะเพิ่นฮานออกให้อยู่เด้สะดวกสดวมาเย็นห่มคักปายังหลังบ้านนั่งก็บ่นอาบน้ําอาบในเออเนาพี่น้องเนาะโอ้เนาะถือว่าไล่เฮือนได้ซานแล้วยังขัดยังน้ําบัดนี่เนาะน้ําโอ้ถ้ามีน้ําน้ําบาดาลอันนึงนี่เหมาะเลยแหละอันนี้โดยส่วนยยังบ่มีไปหาุดตามป่าตามนันแลเออก็ยมนี่แล้วเออ ขุดขุมถ่ายอันว่าสังสังกสีนี่เป็นเงาเท่ไรไอซิเว็ดุดบ่เจ้าโอ้พอดีซิเวตดผุดเลยขุมเงาเนาะเแต่ต้องใช้จักแผ่นมาเนี่ยซาฟไหลรวมซาแผ่นซาแผ่นพอดีเลยโอ้โดยโดยอันนันแผ่นลบมันได้ไอจักแผ่นแผ่นลบมันกันไวา มันมันสองเมตรหาสิบสองเมตรหาสิบต้องสามเนาะสองมดโอ้สองสามเ่าไรเนาะซื้อมาเนาะเจ้ามเจ้าเจกับพากระจาดได้ใช่ไหมซิากระจาดนีซิบพอดีเด้บ่เโอ้เนาะเพื่อเฮาตัดใส่นั่นมันมีอีกเนาะตัดเ็ดตัดทวนน้ำทวนกับโอ้ยู่พี่น้องเลยมันกัหง่ายสมควรอยู่เฮือนกับเนาะคักแร่พี่น้องเลย แน่นนาคักดีนี่ต้งต้องพอดีบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพอดีอยู่คักพอดีอยู่2คนกับลูกใหญ่หลายกะรักษาความสะอาดยากเนาะมันใหญ่โพดยี่ดินเอออันนี้งามดีพี่น้องเออเห็นลเห็นพอนั่นเพิ่นถ่ายมให้คือบ่คักปานใดมาเบิ่งตัวจริงโอ้คักเนาะงามๆๆคักแล้วคักแล้ว คือตอนนี้เนาะก็ยังขาดปากจาดครับสังกษีเนาะไอ้เนาะโดยก็เดี๋ยวว่าจันก็สืจ่ายเงินใบให้อ้ไปซื้อเอาเองเด้เนาะเพราะว่าว่าจันมันมีรถใหญ่แก่มากให้พี่น้องเลยโดยโดยทั่วอาศัยรถมู่กับมู่กับบุคอยบ้างนะเราไปงานไผงงานมันเนาะพี่น้องเนาะโดยนี่ไรใส่เนาะทั่วได้หาอลไรก็หาเลยแล้วเนาะโดย่างซอยพตู้งเพิ่นน้ำกันเนาะโดยโดยโดยก็ บริจันทร์ก็สิมันมอบเงินให้นว่ไอ้นี่ไปไปหาซื้อเองน้อยเนาะมันเดือยยังไดกะมันพ่อกะทักถามอีกเนาะไอ้เจ้าโดยโดยโดยขอบใจละลายไอ้ไปซื้อมาใสให้มันได้กับคือสิบวชึงเนาะเพราะว่าหักขาดแต่เอาไม่พากิจานมาใสนี่ก็คือสมบูรณ์แบบนี้เนาะไอ้เนาะอถือว่าอีกจังมือสองมือไอ้เดี๋ยวประมาณวันประมาณสามวันเนาะเดี๋ยวน้องสีเข่ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกน้องเลย โดยไอ้เนี่ยพี่น้องเลยงามอยู่คักเนาะแต่ว่าเน้นนาเฮือนกะสูงกะบัวน้อยบัวใหญ่แบบเพิ่นแก๊งเซลซ้อมมันลงอีกอยู่นี่เนาะเพราะว่าพัตตูเพิ่นขึ้นยากว่ะจ้ะมันสูงโคตรพิ่นว่าเนาะเพิ่นอยากได้แบบไอ้พอดีขั้นได่สองขั้นจะโยกโยกขึ้นเลยนะเนาะเพราะว่าเพิ่นกะเท่าแล้วขึ้นยากลงยากเนาะพี่น้องโดยโดยโดยกะเดี๋ยวคุยกับพัตตูกันบันเนาะโดยกะมีอ่า แม่อยู่ทั้งฮ่องก,กงอะไรแม่ทวิจิตคือเกาเนาะเพิ่นผากมาถามไทยคือเกาแล้วเป็นนี่ใดอาการอันเจ็บท้องเจ็บใส่เจ็บหนาอกได้ไปว่าอันว่าไป,ไปหาหมอไปแล้วบ่ไปกินยาแล้วมันเจ็บกระเพาะโอ้่นว่าเอโก้เลยเสียสุกภาพเอโก,ก้หลายเถื่อ,อ่ะไรเมนเมนเพิ่นมันถ่าอกเอโกลลายนี่เพิ่นเพิ่น่อยางให้นั่นได้มันบ่ดีได้เสียสุกภาพแล้วมากินยาเพิ่บกระเพาะเจ็บื่อนี่เพิ่นบ้างยาให้บ่บ้างยา ยินดีด้ยเลยด้ยดยพี่น้องเาเป็ียดเขียวเขียวมีปดขาวขาวมีปัดปัดอะไมือไไปโอ้ชาบแฉกกว่าพุเออเป่นพันเพื่อประมาณพันกว่าเพื่อนเนาะคารถขคา่างอีพี่น้องเออคนเกยากเป็นนี่ไดพนาไปทำอาการอนีนเด้อไปฮามอเป็นนีไดแหละว่ะได้ขึดนได้ยากินอยู่บอว่ะกินดับมดเลยด้วยดยดยกับพี่กับอไรคลมอย่างบ่ การอยู่กันกินเปนคลัมปัดแดดเพชรแนวรองแนวนี่เครื่องรองนี่บ้องรองอขลัมโดยน้ำมันน้ำมันหมูน้ำมันผื่นี่บอกินเออโดยโดยเนี่เป็นของมันมันเนาะเนาะอะไรกันเนาะเจ้าก็เพาะล้ำไส้พาะเหมืนเราหลายอย่างไรเท่าเมีแต่แนวภูมิเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละเฮากัตอนยังหนุ่มยังน้อยนี่กัสิพยายามกินแบบเป็นคลัมเนาะเพราาะว่กินมั่วซั่วอะไรกับแเท่าแบบโอ้ไปชิ้แนพี่น้องเลย หลายโรคแทรกซ้อนเข้ามาหลายอย่างหลายเนวเนาะสามสีโ่โรคแล้วมันเขาแทรกซ้อนมากเออพี่น้องเลยถือว่าอันนี้มื่อนี่ก็อยากลมนะ้มเนาะสีลมลม้ลมหนา,หนาวพี่น้องเลยเนาเลยมันอีกสีหามื้อนี่หนะนาวกว่านี่เลยเออวอาแล้วนี่เนาะอันหัวล้มทําเฮนะือินเผินเนาะจังน้อยนี่วอาแล้วนี่นสัตว์โกกมาได้เออถือว่าอยู่นอกบ้านพี่น้องเลยอยู่ทิมบ้านเนาะปีนหนาใส่ลมคักซ้ำบ้านนี้ เอาฮะเป็นไรกัเพราอพ้นกับเฮ็ดอันเป็นห้องให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะโดยถื่ว่าค่าเงินขึ้นมากกับอัดประตูไว้เขานอนอยู่ในบบบนี้คุนแ้วโอ้ยก็คือสีอุ่นอยู่ท่ไหร่พี่นอ้องเลยโ <c oughs> ดยโดยโดยเดี๋ยวเม่มื่อนี่กับเม่ทวิจิตเนาะพ่นเอ่อผักบวจันมาเอ่อมอบเง,งนินให้อีกเนาะพี่น้องเนาะว่าให้อันว่าประตรูนี่ได้ไว้พอเรามีเงินซื้ออันกับเขากับนาเลี่ยงอันสร้างพคนโดยแต่ว่ากับ เดี ein en 3, 000, 000, 000๋ยวว่าจันทร์สีมอบเงินให้พ่อตู่กันเนาะมันนี่เนาะกเพิ่นผักมาอีกให้พ่อตู่อีกสามพันบาทเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยเนาะกมันนี่กับเดี๋ยวว่าจันทร์เสียเงินจำนวนสามพันบาทเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อตู่เพิ่นอีกพี่น้องเลยโดยอันนี้กับเป็นเงินของแม่ทวีจิตเนาะผักมาให้พ่อตู่อีกรอบนึงพี่น้องเลยพอส่วนนั้นว่าถ้าเพื่นช้านแล้วหิ้วห้อยแล้วเพิ่นกะ สมีแนวอนเอามาให้อีกยู่เนาะสิซอยผ่าซอยแพ้สีซอยมอนมุ่งนี่แหละโดยกับอันมื้อนี่กบับาจันทร์ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิงเฮือนกอับใกล้สีแล้วแหละเนาะเดี๋ยวอีกขาดอีสองสามมื้อกับคือสี่สมบูรณ์เนาะตู้เนาะาาโดยมาครบกันสมบูรณ์เลยเจ้าเจ้า,จาค่ะ,ะผักพระตู้นี้อันขอบุญขอบคุณพระเนรเนาะาโดยโคบมกบใจสิแม่ใหญ่ทวีจิตเมตตากรุณาโดยคนจน แล้วแต่นี่ต่อไปให้มีอายุมั่นยืนสุขภาพเข้มแข็งตลอดไปคิดเงินได้เงินคิด<ช>ทองได้ทอง<ช>อันมีอายุ่ร่อยปีพันปีสาธุเนาะอายุมั่นยืนเด<ช>้อเนาะ<ช>โดยกัขอมุกขอบใจแม่ทวีจิตในรายเนาะที<ช>่อ<ช>ันอ่าส่วยเดือครอบครัวเพิ่น,น,นเนาะพี่น้องเนาะถือว่าโพตู้เพิ่นกับเกสร้าแล้วพี่น้องเลยถือว่าไปใส่มาใส่แกละลำบากเนาะเจ็บอ่อนแอพี่น้องเลยโดยกัลูกวันนี้กับลูกวัยู่ซ้ำ ไปหฮวงเฮียนยังมาอีกเนาะพี่น้องเนาะเดียวเดียวว่าจันเชียนผักกันอุปกรณ์การเฮียนไใบน้ำมันตู้เลยเสนอเดียวเดียวกันเด้อโดยอันนี้กัมื้อนี้ว่าจันก็ได้เอาอันว่าสมุดเนาะเป็นปึ้มพี่น้องเลยครับอ่าอุปกรณ์การเฮียนนี่เนาะเป็นมิกเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้อันไใบให้อันน้องน้อยเพิ่นนี่เด้อมาบ่พ่อเพิ่นเพิ่นีเนาะพี่น้องเนาะแต่ถือว่าเพิ่นแลเพิ่นเลิกก็ประมาณ3:00โม0สีแรงเพื่นแหละเนาะคือเพิ่นสิมาพี่น้องเอ้ย โดยโดยกับอันผักเอาไว้ให้หลานน้อยในเด้อท่าตั้แล้วเจ้าเจ้าโอ้ยพอบริใกล้แล้วมี่จะลูกกันแล้วโดยที่ว่าเพิ่นกับมีทงมีทไทยยี่บ้ไปทำอะไรเนี่เนี่มันกระทุกขาดทุกมันนั้นเราใช้ได้เล็กน้อยปึ่มกับอันเดนบันนี่กับลายหัวอยู่เนาะโอ้ยลายก็คือชีได้ลาย,ยเดือนเติบอยู่พี่น้องเลยเป็นปียังบูเบิสเนี่ว่าจันทร์กับซื้อมาให้เนาะนี่กันเนาะ พี่น้องเจ้าครับโอเคสวัสดีเนาะเดี๋ยวอว่าจันกับชิคอลาก่อนเด้ะพี่ตู้เด้อเจ้าเจ้าขอบดขมวดใจลลายๆอยู่ดีมีแหงมีชุขภาพเต็มแขนเดินทางให้ตลอดปลอดภัยมันเนินมันเนิ่นเจ้ากัอันเดี๋ยวเพื่อนเนาะอ่ากะอ่าอีกยักษ์สองสามมือก้าพันสร้างพุนเฮ็ดแล้วพุนกะพุนทิโตบอกหรืโดยโดยโดยเดี๋ยวกะว่าจันสิมาอัปเดตในพี่ให้น้องได้เพิ่งอีกเนาะว่าเฮือนนี่มันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เห็นแต่โค้งควายยังบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นยังไงแน่พี่น้องเลยก ซาเบิงนี่ก็ใหญ่นะาะก้วงงามอยู่คนละพี่น้องเลยนี่แน่นนะตัวอุปกรณ์นี่เป็นไม้่มอเลยเนาะเพิ่นอเอาเห็ดพี่น้องเลยคักร้า,กายอันนี้ <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวกะเพิ่นเอามาใส่เดี๋ยววาจาันทร์สิมาให้พี่ให้น้องเบิงอีกเี่าหนึงเนาะเจ้าก็โอเคพ่อตูเนาะเดี๋ยวลาก,ก่อนเนะพ่อตูเดอ้อเจ้าเออสบายดีเด้อสู้ๆเจ้าต่างคำเมื่อคืนกับยู่กับ น,น้ำมันระวังเนาะกังขามันขคืนกับไปมากกัเบเออเนาะพี่น้องนเนาะเดินอยู่เจ้าเ <laughs> จ้าจ้ากัอ่ะเนียลาไอ้ช่างก่อนสิมันนี่กับแล้วสรางเด้ออันยังไงกับผักห็ดให้เพื่อน่เนาะเอ่าอย่างไดแนวมัน,น,น,นจมมันงามกับห็ดเบิ้งให้เพื่อนแน่ซอยกันเนาะเบิ้งน้ำกันเจ้าโอเควันนี้กะโอเคพี่น้องเนาะมันนี่กะว่าจารย์ก็ได้มาอัปเดตเฮือนของโพตู้ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกพี่น้องเนาะกะเพื่อนเพิ่นกะใกล้ที่สาเร็จแล้วพี่น้องเนาะถือว่าได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลเนาะถือว่ายังขาดแต่ภากระจัดกับสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะกับบันไดเนาะขาดอีกสามอย่างนี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาเมื่อนี้กับว่าจันก็ได้มามอบเงินให้สร้างเพิ่นซื้อสังกะสีอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อนั่นว่าจันบอกเพิ่นว่า ว่าจันที่ซื้อมาเองมาสันเนาะแต่ว่าว่าจันนี่เอ่อมมีรถแล้วพี่น้องเลยโดยตะกี้สคิดว่าสีเนะอาให้ว่า,าเตียงเนาะแกมาให้พี่น้องเลยโดยแต่ว่ามันกับผมมีเวลาเวลาเนาะถือว่าว่าเตียงเพื่อนกับไปเอ่อเบี้ยของเพิน่นมาสันซานเนาะเจ้ากะก็เลยว่าจันก็เลยมามอบเงินให้สร้างเพิน่นเออไปซื้อเองเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ถือว่า ใกล้ที่เสร็จสิ้นได้แล้เนาะพี่น้องเจ้ากะมื่อนี้เนาะกะว่าจารย์ก็ได้มามอบเงินให้พ่อตูอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคือเมทวิจิตอยู่ทางพังฮ่งองกงเนะี่ยเนาะเพิ่นได้ผักมาให้อีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยกะว่ให้พอเพิ่นนี่ซื้อข่าปลาหารหรือว่านำในสู่สร้างเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะถือว่าไว้าให้พ่อตู้นี่ว้ไปหามุงหาหมอเลยเนาะซื้อขื้อยากินในแหละพี่น้องเลยโดยกะ จังใดกะว่าจันกะขอบต้องขอบุญขอบคุณเนาะเมธวิจิตลหลายๆเดอะนะ้อเนาะที่เมตตาครอ,อบครัวของพี่ตู้เพินนะ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยซึ่งเมกะทรงคันสองทางของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอบุญขอบคุณเมธาลายเนาะขอลูกกัขอโอไซพอรอเนาะให้เมธวิจิตนี่อยู่ทางฮ่องกงนี่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดอะนะ้อเนาะสุขกายสุขใจเนาะดำเนินชีวิตไปแต่ละมือแต่ละวันกัขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะ นอนรับให้ได้เงินมือนอนตื่นให้ได้เงินเสียนเด้อเมเด้อเจ้ากับเจ้าให้มาซัมนี้ก็ขอใหขึ้นกลับขึ้นสู่เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะเมเนาะโดยกัโอเคเนาะพี่น้องเนาะโดยกัสิ่งที่ว่าจันขาดบ่ได้ทั้งหมดทั้งมวลเดยกัคือพ่อเม่พี่น้องเนาะที่ให้การที่ตามหับซุ้มคลิปของบอจันเนาะแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่ขำโฆษณาของบอจันเด้อเนาะเจ้ากัเป็นกําลังใจให้บอจันเฮ็ดคลิปด้ดีอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเจ้า กสำหรับเมื่อนี้าอาจารย์กับสิกลับแล้วพี่น้องเลยเนาะกับเพืะนะ่อนเนาะเมื่อสวรรค์เขตกับอัาอัดสะพอนเนาะกับไกลกันพอสมควรพี่น้องเลยเนาะโดยกะโอเคพี่น้องเนาะอาจารย์กับสิอลาก่รเมื่อนี้เนะาะจังใดกะต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายนะัเนาะที่ให้การติดตามฮับส้มคลิปอาจารย์เดอนะ้อเนาะเป็นกำลังใจให้อาจ,นะจารย์เนาะเจ้ากะถ้าอาจารย์ว่าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขอภัยน้ำพี่น้ำน้องหลายนะัเนาะ โดยคอมเมนต์มาตีเตือนตีส้มกันได้นาะอพี่น้องเนาะว่าจันชอบอ่านคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะโดยกะโอเคเนาะมื้อนี้ก็ว่าจันต้องไปก่อนแล้วเนะาะไว้เจอกันไหมในมือหนาเด้อพี่น้องสำหรับมื่อนี้ว่าจันสิขอกล่าวเข้ามาสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบอร์สุขสุขคนเนาะเจ้าไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดย